ช่างเพชรจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้อยู่กับ ผมนะครับ อันนี้ลูกค้าอันนี้เครื่อง iPhone 7 Plus นะครับ ลูกค้ามาบอกว่าจอเก่านะครับ มีปัญหาคือเล่นไปสักพักแล้ว จอหายนะครับ ภาพหาย อันนี้หลังจากเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นจอใหม่นะครับ อันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนแบตด้วย อันนี้เป็นแบตเก่าของลูกค้านะครับ อันนี้หลังจากเปลี่ยนไปแล้วเรียบร้อยแบต ใหม่นะครับ นี่นะครับแบต ใหม่ 100% นะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนนะครับ มีปัญหานะครับแบตภาพไม่ขึ้นนะครับ แบตเสื่อมจอแตกจอเสียนะครับ สามารถมาให้เราร้าน Smile IT Service ดูได้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถ search Smile IT Service ผ่าน Google ได้เลยนะครับ แล้วเข้าที่เว็บไซต์แล้ว add ไลน์ผ่านเว็บไซต์ได้โดยตรงเลยนะครับทักมาสอบถามผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณครับ